บรรยากาศคืนวันลอยกระทงที่บริเวณท่าน้ำวัดสุปัฏนารามวรวิหาร ประชาชนต่างพาครอบครัวมาเที่ยวงานลอยกระทงกันอย่างคึกคัก โดยทางเทศบาลนครอุบลราชธานีได้มีการจัดกิจกรรมลอยกระทง เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่ ตลอดจนได้ระลึกถึงบุญคุณของน้ำ และเป็นการขอขมาน้ำ กิจกรรมภายในงานชมการประกวดเต้น Cover Dance สองพันยี่สิบสี่ โครงการดนตรีเพื่อเยาวชนและประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หนึ่ง แบ่งเป็นรุ่นจูเนียร์อายุไม่เกิน สิบเก้า ปี และรุ่นโอเพ่นไม่จำกัดอายุ และนอกจากนี้มีกิจกรรมถนนคนเดินพิเศษ คืนวันลอยกระทง โดยเทศบาลนครอุบลราชธานี ได้เชิญชวนอเจ้าแต่งชุดไทยมาร่วมลอยกระทง และบรรดาแม่ค้าในตลาดถนนคนเดิน ได้สวมใส่ชุดไทยมาขายสินค้าเพื่อสร้างสีสันภายในงาน ทั้งนี้งานประเพณีลอยกระทง ทางเทศบาลนครอุบลราชธานี ยังคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ไปลอยกระทง มีการเตรียมอุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ เพื่อให้การดูแลช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ รับผิดชอบได้อย่างรวดเร็ว และทันท่วงที พร้อมทางประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้ระมัดระวังเหตุที่เกิดจากการเล่นประทัด พลุ โคมลอย